เราไม่กราบจนมาวันหนึ่ง เขาให้เราอะค่ะเป็นคนสอง part ฟังดีๆ ถ้าคุณสามารถจับใจความหรือจับความรู้สึกที่ครูกำลังพูดได้ คุณรอด นะคะคุณจะรอดเพราะคุณจะรู้ เขาให้เราหลับตา แล้วนึกถึงคู่ชีวิตแต่ถ้าใครที่ไม่คู่ชีวิตไม่อยู่แล้วอยู่แต่ลูกหรือบางคนไม่มีลูกไม่มีสามีก็ให้นึกถึงพ่อหรือแม่ที่มีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือใครก็ได้ที่เรารักที่สุด แล้วมันจะบ่งบอกถึงนิสัยที่เรากำลังเป็นตอนนี้ว่าสมมติเราเป็นคนชอบขี้เหวี่ยงขี้วีนเขาเรารักเขานะแต่เราก็วีนเหวี่ยงเขาไม่ได้ดั่งใจ ทำไมไม่ทำแบบนี้วะทำไมไม่ทำแบบนั้นวะเขาทำอะไรก็โมโหไม่ได้ดั่งใจให้เงินน้อยก็บ่นไม่ทำงานก็ว่าไปส่งลูกช้ารับลูกช้ากินเหล้าก็ว่าทำนู่นก็ว่าฟังดีๆ นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ มันก็มีอยู่ในตัวเราทุกคนอยู่แล้วเพราะมันถูกบ่มเพาะแต่เขาให้เรามอง part ดีอะค่ะเขาให้เรามองในวันที่เรามีความสุขทุก part เลยกับคนที่เรารักสมมุติว่าเป็นพ่อแม่ก็ได้แต่อันนี้เขาให้เอาคนใกล้ตัวคือสามีนะคะเพราะอันนี้เป็น part ของธุรกิจนะคะการทำ coaching อันนี้ค่ะเป็นการทำ coaching ของนักธุรกิจเพราะครูเข้าคลาสของนักธุรกิจนะคะเพราะฉะนั้นคู่ชีวิตของเราคือ part ที่สำคัญนะคะเขาก็เลยให้เรานึกถึงสามีแต่เขาก็เลยมองไปว่าบางคนไม่มีสามีเขาก็ให้ไปนึกถึงคนที่รักแบบนี้ค่ะนะคะแต่ให้เราอะค่ะหลับตา แล้วให้นึกถึงภาพที่เรามีความสุขที่สุดทุกภาพเลย สามีขับรถ พาไปห้างสามีพาไปเที่ยวทะเลสามีพาไปกินอาหารเช้าขึ้นมาแล้วเห็นสามี รดน้ำต้นไม้เห็นสามีนั่งกินข้าวเห็นสามีนั่งกินกาแฟเห็นสามียืนสูบบุหรี่เห็นสามีคือเห็นทุก part ที่เรารู้สึกว่าเราก็เคยเห็นจนคุ้นชินเห็นก็โอเคยิ้มยิ้มเพราะเขายังอะไรเงี้ยหรือ part ที่เราเห็นเขาจนเราคุ้นชินนะคะ ไปเที่ยวหรือ part ที่เขามาหยอกล้อหรือ ให้นึก part ดีๆไม่ใช่ไปนึก part ตอนทะเลาะนะคะเขาให้นึก part ดีๆ part แห่งความสุข part แห่งการแบบทำให้เรายิ้มได้ part แห่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เคลิ้มไปนะคะก็ไปนึกถึงภาพที่เขาพาเราไปกินไปเที่ยวพาเราไปทะเลภาพตอนที่แบบว่า เคลิ้มยิ้มกันทุกคนนะคะคุณพอเราลืมตามาเราถึงได้รู้ว่าทุกคนยิ้มหน้าบานกันนะคะพอลืมตามาโอ้ทุกคนเบิกบานค่ะคุณนะคะเสร็จแล้วปุ๊บหักดิบเราเลยค่ะ หักดิบเราอีกหนึ่ง part เลยค่ะ หลับตาค่ะทีนี้เหมือนกันเลย ฟึบเราก็ยังยิ้มให้กันไม่ถึงเท่าไหร่เลยนะคะเราเพิ่งยิ้มให้กับคนข้างๆเรามีความสุขโอ้โหนัดแต่ละคนบานอะไรอย่างนี้นะ แป๊บเดียวค่ะเขาหักเราเลยค่ะเขาให้เราหลับตาเลยนะคะ หลับปุ๊บ